สวัสดีค่ะ พบกันกับช่องรถดั้มสวยๆจารัตค่ะ วันนี้ก็ได้มาเมืองจันทร์นะคะ ก็ได้มาไหว้สักการะนะคะ หลวงพ่อองค์ดำนะคะ นี่ก็ไหว้เสร็จแล้วค่ะ จะพาเสี่ยตีนมาหยอดเหรียญเสี่ยงทาย
มาห้องไปก่อน
นี่ไง วันอะไร มีตู้ตามวันไหม ไม่ใช่ ไม่มี หยอดเหรียญสิบหรือแบงก์ก็ได้ เดี๋ยวเอาแบงก์
สิบเป็นอ้าว
สาธุก่อน อธิษฐานก่อน แล้วค่อยหยอด
ขอญาติโยมจงตั้งใจรับพร อภิวาทนาสีลิสสะนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมา
พนมมือไหม
วัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ หยุดหรือยัง ไฟหยุดหรือยัง
ไม่เห็นหยุดเลย มันไม่หล่นหรอก
ได้ไงเลขอะไร
ฮะ
ได้เลขอะไร
ไหน
ทำไมไฟไม่หยุด
เอานี่เอาแบงค์มานี้ดิเดี๋ยวจะเสียบนี่ลงไป
ไหน อ๋อ อะ
เนี่ยมันไม่หล่น
แย่ดูสิ
มันไม่หล่นไงเออ
อ๋อ หยุดยัง ก็ไม่หยุดนี่ อ๋อ จะหยุดแล้ว จะหยุดแล้ว
ไปละ
ใกล้แล้ว ไหว้พระเสร็จก็เสี่ยงเซียมซีค่ะ เลขอะไร
อุ้ย
ได้เลขอะไร
เลขหนึ่งเกือบหยุดเลขสิบแปดเกือบหยุดวันเกิด
อ๋อ เลขหนึ่ง มาทางเลขหนึ่ง เลขหนึ่ง
ไป
มี มี มีเขียนบอกไหม ตรงไม้น่ะ
เปล่าเนี่ย
มีไหม นี่ฝั่งนี้ก็ได้ ถ้าตรงนั้นไม่มี
อ่ะ
สรุปว่าไม่มีค่ะใบ
ไม่มี
ใบใบเลขหนึ่งไม่มีให้อ่านแสดงว่าเป็นใบที่ดีเขาเอาไปหมด เดี๋ยวเรา เราสักการะ พระองค์ดำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกัน
โบสถ์อะไรนะโบสถ์สีน้ำเงิน
โบสถ์สีน้ำเงินไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันค่ะ สวยมาก
แต่เตรียมการนี้แล้วนะครับ การเดินทางเข้ามาแล้วก็รถทำบุญหนักๆได้เลยครับ
ระฆัง
จะถวายสังฆทานหรือว่าเป็นการเปิดเผยที่เป็นครัวครับ
อ๋อเขียนชื่อ
กฐินสามัคคี นะครับขอการเปิดเผยที่ก็เป็นนะครับ
ใส่ ดังกังวาน
บริจาคก็ได้ตามกำลังศรัทธา
เขียนเขียนไหม
หรือว่าใครที่จะได้รับพระเจ้าตากสังฆทานหรือเป็นการเปิดเผยตามที่โต๊ะจำหน่ายกระเบื้องนะครับ
เราจะขึ้นไปข้างบน
อันนี้เป็นกฐินสามัคคีครับ กฐินสามัคคีนั้นจะทอดวันที่แปดพฤศจิกายน นะ
ขึ้นข้างบน
อธิษฐานและติดไว้บน รูปก็ได้นะครับรับพระเจ้าตากสินมหาราช
โอ้ เป็นโบสถ์ที่สวยมากเลยค่ะ โบสถ์สีน้ำเงินป่ะขึ้นไปดูข้างบนป่ะ เดินนำเลย ขึ้นอยู่อยากไปเห็นข้างบน ป่ะ สวยมากเลยค่ะ โบสถ์สีน้ำเงิน คนท่องเที่ยวก็เยอะนะคะ โอ้เขาไม่เปิดประตูโบสถ์นะพ่อ เดินรอบ รอบโบสถ์ ฝั่งนี้ก็
เรือตกหมึก
สวย สุด คนมาถ่ายรูปกันเยอะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปนมัสการข้างในค่ะไปกราบพระข้างใน ข้างในโบสถ์ มา เดินนำเลย เสี่ยจอมพามาเที่ยว จอมบอกอยู่กับเด็ก สวยมากเลย ว้าว ลมเย็นมากเลยค่ะได้ยินแต่เสียงลมเลย ชู เทียน ภาพ
นู่นส่องดูข้างบนยัง
ส่องแล้วภาพวาดสวยมากเลย ภาพวาดฝาผนังนี่เขากำลังซ่อมแซมเนาะ ไว้สักการะค่ะ ไหว้เสร็จแล้วค่ะ มองความงดงามของผนัง ผนัง กำลังบูรณะ ปฏิสังขรณ์ คนก็ขึ้นมากราบไหว้ เรื่อยๆเยอะมากค่ะ เราออกประตูนี้ค่ะ เจตินบอกคุยให้คุยมาทางนี้ค่ะมีทางเข้ามีทางออก ล้อมรอบด้วยชุมชน ชนล้อมรอบหมด ลมเย็นสบายมากเลยค่ะสวยมาก เราลงข้างล่างนั่นค่ะ ฝั่งนี้เงียบไม่ค่อยมีคน คนจะเดินฝั่งนู้นกันเยอะ สวยเหมือนกับเสียจอมมากจริง เสียจอมบอกดาราชอบมาโบสถ์นี้เพราะโบสถ์นี้สวย อันนี้เราก็ได้ทั้งเที่ยวได้ทั้งทำบุญค่ะ ไหว้พระ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องรถดำสวยๆจารัตด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย